การจากลาใช่ว่าคือจุดจบ เรียกว่าพบจุดเริ่มต้นจะถูกกว่า เริ่มต้นใหม่ด้วยเชื่อมั่นและศรัทธา คงคุณค่าความดีมิเสื่อมคลาย การจากลาใช่ว่าคือลาจาก มิใช่พรากความทรงจำให้เลือนหาย คุณความดีนั้นคงอยู่มิรู้วาย ราวกับสายสัมพันธ์ฉันหนองบัว ยามท่านอยู่เรารักและเคารพ ยามไม่พบคงคิดถึงกันท่วนทั่ว ร่วมผูกพันฟันฝ่ามิขาดกลัว ท่านดุจรั้วหลักใจในโรงเรียน ประวัติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง คุณครูโอภาสศรีสัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสิบ เกิดเมื่อวันพุธที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อายุ สี่สิบหก ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ สิบแปด ถนนสิทธิคุณ ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา การศึกษาสูงสุด ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาลัยราชธานี ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ดำรงตำแหน่งครูอัตราจ้าง ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่ง ครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบสี่ ดำรงตำแหน่งครู ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำรงตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ ประสบการณ์การทำงาน รวม ยี่สิบห้า ปี ชีวิตครอบครัว สมรสกับนางจรัญญาศรีสัน มีบุตรจำนวนสองคน ได้รับบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรัมย์ สอง คุณครูสุดารัตน์อาลัยรัก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ เกิดเมื่อวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อายุ สามสิบห้า ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ สองแปดแปดทับสามสองศูนย์ ตำบลบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ประวัติการศึกษา การศึกษาสูงสุด ปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำรงตำแหน่งครู ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดำรงตำแหน่งครู คศสอง ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ จังหวัดอุบลราชธานี ประสบการณ์การทำงาน รวม สิบเอ็ด ปี ชีวิตครอบครัว สมรสกับนายอภิสิทธิ์เจริญสุขใจ ได้รับบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี สาม คุณครูฉัตรวิไลแน่นหนา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อายุ สามสิบสี่ ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ สามสี่ห้า ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา การศึกษาสูงสุด ปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนอุบลปัญญานุกูล จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งครู ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งครู ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบ จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งครู คศสอง ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบ จังหวัดอุบลราชธานี ประสบการณ์การทำงาน รวม สิบเอ็ด ปี ได้รับบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ สี่ คุณครูจามจุรีสมสวย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบ เกิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อายุ ห้าสิบสอง ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ สองสามหก ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง อุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา การศึกษาสูงสุด ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาลัยราชธานี ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งครู ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งครู คศสอง ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบ ประสบการณ์การทำงาน รวม เก้า ปี ชีวิตครอบครัว สมรสกับนายประพจน์ แจ่มใส มีบุตรจำนวนสองคน ได้รับบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสงคราม ขอให้ทุกคนจงมุ่งมั่น สร้างสรรค์สืบสานงานศึกษา ถนนสายครูสายบริหารอาจไม่งามตา แต่จงร่วมฟันฝ่าเพื่อศิษย์ตน
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร